โอ้โห อะไรอ่ะ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
ไม่พอนะ
มีฟอยล์ขัด
โหดเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึมแล้วซึมแล้ว
<laughs> สิให้
มัน โอ้ย พี่วอ
ทำอะไร
JudjeeGang เนาะกะอยากบอกหยิ่นคือกันว่าขอบใจเนาะหยิ่นที่ว่าเลือกทางเดินที่เข้ามาสู่วงการบันเทิง เลือกคันหยิ่นบ่ได้เลือกตั้งแต่มื้อนั้นเฮาก็สิบ่ได้ฮู้จักหยิ่นในมื้อนี้
แม่
จับมือกันทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ
สบายดี วันนี้มาพบกับพวกเรา
จุดจีส่วนเบิง
วันนี้เราจะมา reaction หยิ่นหยางเป็น EP ที่ว่าหยิ่นเนาะจะมาแกะกล่องของขวัญจากแฟนๆคลับเนาะ
แม่นละ
จากแฟนคลับที่ว่า
ครบรอบ23ปีของหยิ่น ซึ่งในหันเนาะกะแมนมีพวกเขาเนาะและกะบรรดาทีมอันหยิ่นวอแฟนคลับของหยิ่นวอฮะแหละในอันชาวลาวพวกเขาฮะนะมี ส่วนร่วมในการแบบว่าเฮ็ดโปรเจกต์
โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์วันเกิดของหยิ่นเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นหันแฟนคลับชาวลาวเขาก็ได้เฮ็ดอ่านโปรเจกต์ของพี่วอนำแบบว่าภาคภูมิใจอย่างหนึ่งค่ะนะที่ว่าแฟนคลับลาวเฮาค่ะนะที่แบบอ่านร่วมแรงร่วมใจกันในการเฮ็ดโปรเจกต์ตัวนี้เพื่อให้ส่งมอบให้กับทั้งพี่วอและก็ อ่านน้องหยิ่นเนาะ ได้ให้เพราะว่ามันก็เป็นแฮงถึงว่าจะเป็นกลุ่มบ่ได้ใหญ่หลายกลุ่มน้อยๆแต่ว่าในกลุ่มน้อยๆตัวนั้นนะมันจะเป็นมีแต่ความฮักและก็ความสนับสนุน support ทุกอย่างที่มอบให้กับหยิ่นวอ เนาะทุกคนดอกไม้หันกับงามหลาย
แม่
ละเขาเนี่ยงามที่โคตรๆเลย
งามอีหลีเอาเห็นรูปแล้วงามเนาะเขาจะเฮ็ดงามอีหลี
เฮ็ดเป็นทุงลาวปักใส่ทุกคนเนาะฉันกะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปวิดีโอดีกว่าเนาะ
ไป
เฮ้
นั่งแบบบอลเลย
โอ้โหเต็มหมดเลยเนี่ยมีแต่คนรัก
คือหน้าสดแท้หมด
เอ้าแกยังว่าแบบหยิ่นแล้วมั่นใจในหน้าตา
แกะของขวัญนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่า vlog vlog หรือว่า
บล็อก
หนังสั้นเรียลิตี้รายการแล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะครับ แต่ที่แน่ๆชื่อว่า หยิ่นหยางนะครับ
หยิ่นหยาง
ได้
เต็มหมดเลยนะ แกะไหวไหมอะหยิ่น อยากไปช่วยแกะจังเลย ดู
ที่พูดไปแล้วลืมละเมื่อกี้มันเด้งเข้ามาในหัวลืมไปแล้ว อ๋อ เฮ้ยโถตอนแรกว่าจะแบบก่อนที่จะทำ
มีกระลิ่งอีกเลย
เออ ปิ้ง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 
กระลิ่งเงินกระลิ่งทอง
โลเพชรเฮ้ย
คลิปโลอยากได้โลอ่ะซอกเวิร์กดอกไม้ดู
ไปกันเลย
เห็นว่า
บ่เห็นเลยจักของไผของไผแน่
โอ้นะ
หลายอีหลี
หยิ่นหยางไปกัน
อะไรวะเนี่ย จะมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าไว้ใกล้มือก่อนเลย
อ
อันนี้
ื
มา
ม
คือกล่องแรกนะครับที่จะประเดิมของใครนี่ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นแทน
ให้แกะ
เออ
เลย
นั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวพวกกันหลายแล้วเขามาแกะจังซี่นะให้ตื่น
มีความลับของรุ่นพี่
นั่นแหละ
เต้นได้
ดีใจอ่ะดีใจแทน
มีการ์ดเอ้ยจริงๆผมจะต้องเก็บการ์ดด้วยนะคือแบบเป็นกิมมิคผมมาตลอดเลยผมจะเก็บการ์ดของทุกท่านเอาไว้
อุ้ยอ่านได้ฟังแน่ของไผ่
ขาด
เอ๊ะเราขอจะ
อู้ อะไรอะพ่อดูด้วยดิ
การ์ดอีกอันหนึ่งนะฮะ
เอออยู่ทางใน
ในกล่องก็ยังมีกล่องอีก
ยังมีกล่อง
อ๋อ
อุ้ยหลายอัน
การ์ดแบ็คพิงค์นะครับทุกท่านแล้วก็ได้ถุงเท้า
เพิ่นฮู้เด้เพิ่นฮู้เด้
ที่ไหนอ่ะ
เอาถุงเท้า
เขาชอบ
ในเมื่อเราเลือกไม่ได้
แม่นเหรอ
โรเซ่
นะทุกคนเราก็ต้องแบบเข้าใจ
โรเซ่แบ
เออ
ป่ะเดี๋ยวจะน้อยใจไงก็อย่างนี้ไปเลย
ล็คพิงค์ นางชอบแบล็คพิงค์
ใส่เลย
โซชีรองเท้าเดี๋ยว เดี๋ยวคนละทู
ใช่มาจากเกาหลีเขาบอกว่า อ่านไม่ออก หลอกหลอกหลอกล้อเล่น เขาบอก birthday แล้วก็ I hope your birthday is full of joy
อ่า
and excitement เย้감사합니다
โอ
โอ้แฟนคลับจากเกาหลี
้
ว้าว
เดี๋ยวเจอเลย
จริงๆอยากแกะอันนี้เลยอ่ะ ทุกคนมันใหญ่
ป้า
โอปาโทไม่อย่างเนาะไม่ก๊อป
ที่โทรไม่อย่าง ยานอยู่กล่องบักยาวๆ
ไปที่ก๊อป ดาบพิฆาตอสูร
ตุ๊กตาเดียว
ถ้าเกิดได้ที่ทำท่าเลยนะ
อุ้ยดูเหรอดาบพิฆาตอสูร
โชว์กระบวนท่าเลยเดี๋ยวก่อน
นั่นนะ
อุ๊ย
ซ่อนดาบเฮ้ยมันหนักนะพูดถามว่าไป เพลงขึ้นเลยนะ กระบวนท่าที่10
โอ้ยรุ่นเลยเนาะ
เดี๋ยวอุ้ย ข่อยกับมักเมืองหนังอันนี้อุ้ย
เป็นดาบอีหลี
อนิเมะตัวเนี้ยดาบพิฆาตอสูร
ผมว่าผ้าม่าน
โอ้ยอ่ะ
เอา
ผ้ามัน
ไม่อย่าง
ผ้ามัน
ผ้าม่านเออ
อาจจะแบบอยากให้มีบ้านหรือเปล่า อาจจะแบบอยากให้แบบมีบ้านนะแบบถ้าเกิดมีบ้านผมเอาม่านไปใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไปได้
เออ
ไปต่อที่ชิ้นต่อไปนะฮะทุกท่าน โอ้ย เอาเลยแล้วกันเนาะ
เลือกกล่อง
เออ
เดาจากกล่องสี่เหลี่ยมมาแล้ว เสื้อ
จึ๊บอึบอึบ
จะไม่
อย่าง
เสื้อ
คิว
เสื้อ
อืม
หุย
อุ๊ย
อุ้ย
ถุงเท้าอีกแล้ว
ถ้าเกิดเราได้ถุงเท้าอ่ะเราจะใส่เพิ่มเข้าไปเราจะใส่เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเอาให้รู้ไปเลยว่าผมใช้ของคุณแน่ๆ
ได้ถุงเท้าตลอด
เลย
ใส่โซ่ ใส่ซ้อนกันเลย
อันนี้ไม่ต้องแกะโบนะเพราะเขาเปิดได้เลย
อืม
ของอะไรไม่รู้อะ
ເສື້ອຫວາ?
อีกแล้วจ้า
ເອີ ໜ້າຈະເປັນເສື້ອ.
เสื้อใส่ยันอายุ
<laughs> ບໍ່ຕ້ອງຊື້ເລີຍ.
ແມ່ນໆໆ.
ถ้าเกิดเราเจอเสื้อเราจะใส่เสื้อทับไปเลย
ไม่ไหวอ่ะพ่อ
ใส่เลย ใส่เลย ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັນເລີຍກັບຕົວເມື່ອກີ້ນີ້.
ອັນດຽວກັນເລີຍ.
ເອີ
ว่ามีความแบบเจ็บ สีมันเจ็บ
ອີກລະ.
แกะเลยแล้วกัน
ໜ້າຫຍິ່ນນະ ຍິ້ມບໍ່ຫຸບເລີຍ.
ໜ້າຈະບອກນີ້ເນາະວ່າອັນນີ້
ມີຄວາມຮູ້ສຶກ
ຂອງນ້ອງໃດຈັ່ງຊີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ບາງເທື່ອເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຂຽນບອກເດ້. ອີຫຍັງ?
ຫຼືວ່າຈະ ໂອ້ໂຫ อะไรอ่ะ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
ไม่พอนะ
ມີຟອຍ ຟອຍ
ໂຫດແທ້ວະ.
ห้องน้ำเหม็นไม่ไหว
ໂອ້ໂຫ
ห้องน้ำผมเหม็นเหรอ ได้ เดี๋ยวไปใช้เลย
ລ້າງຫ້ອງນ້ຳໂຊເລີຍ.
ໂອ້ຍ ໜ້າຮັກແທ້ເດ້.
เดี๋ยวมันเหงาอะ ผมว่าถึงเวลาต้องเอาเพื่อนเข้าแล้ว
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ.
ເອົາໃຜລະບັດນີ້?
ໃຜ ໃຜ ໃຜ?
ແມ່ນບໍ່ວະ? ໂອ້ ນີ້ຫວາ?
ໂອ້ຍ
ເພື່ອນເພິ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນເພື່ອນເດ້. ເອີ
ນະ ບໍ່
อุ๊ย รองเท้าแตะ
ເຮີ້ຍ ງາມໃດ໋.
ເອີ ງາມ ງາມ ຕົວນີ້ງາມ.
อุ๊ย คลาสสิก
ໂອ້
ອາດິດາສ ອາດິດາສ ຕົວນີ້ ເອີ ຄືເພິ່ນເລີຍໄດ໋ນະ.
ເອີ ເສື້ອສີລຽບເນາະ ເຂົາເຈົ້າ
ผ้าปูเตียง ผ้าปูเตียง
ໂອ້ຍ
เป็นเรื่องกับม่านปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมได้เอาไปใช้เลย
ສະບາຍແລ້ວເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງໄດ້ຊື້ຫຍັງລະບັດນີ້.
ແມ່ນ.
ຄົບທຸກຢ່າງແລ້ວ.
ໂອ້ໂຫ
ເຮີ້ຍ ໂປສກາດ ອຸ້ຍ ເປັນຮູບ ອີຫຍັງ ອີຫຍັງ?
น้องวอ แต่มีหน้าเราเยอะๆ
ມີຫຍັງອັນນັ້ນ?
จะแบบแถมมาให้น้องวอด้วย
ເອີຍ ນ້ອງວໍ
แบบแบ่งๆ กัน
ເນີນດາ ຈ້າ.
นี่คุณให้กางเกงใน
ມີກາງເກງໃນ.
ອຸ້ຍ ຮູ້ໄດ້ຈັ່ງໃດວະ?
ແກະຊິ.
ອຸ້ຍ ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າຢາກຊິສົ່ງກາງເກງໃນໃຫ້ຢູ່ເດ້.
ถ้าใส่ก็ต้องใส่แบบตะโกน ต้องใส่แบบตะโกน
ຊື່ມັນຄຸ້ນໆ.
ອີຫຍັງ?
ມີຄົນມາແກ້ງເພິ່ນ.
ເອີ ເໝືອນ
ພີ່ໂກ້ ພີ່ຝົນ.
ແມ່ນຫວາ? ໂອ້ໂຫ ບອກວ່າ
ໂອ້ ສີສວຍມາກ.
ใส่แล้วไม่ใส่ เอาแบบรวมๆ อุ๊ย มันก็
ອ່ະ ໃສ່ເລີຍ.
ອ່ະ ຊຸບເລີຍດູ ຊຸບດູ ຊຸບດູ ຊຸບ ຊຸບດູ ຜູ້ນີ້ໄປແປງຮ່າງເລີຍ.
ເປັນອຸນຕຣາແມນເລີຍ.
ກໍຄືຈັດໜັກຈັດເຕັມຢູ່ແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ຖົງກຸດຊີພຸ້ນແນ່ນະ.
ບາລອງ.
เริ่มเลยทุกท่าน เสื้อเหรอ
ເສື້ອອີກລະ.
รวมไปด้วยเสื้อ อุ้ย อ่านด้วย เดี๋ยวไว้ไปอ่าน
ອັນນີ້ເສື້ອ.
เฮ้ย มีความแบบอวกาศ
ອັນນີ້ກໍເສື້ອ ໄດ້ເສື້ອຫຼາຍເນາະ.
ความแตกต่างระหว่าง
ມີແຕ່ເສື້ອເດີ
ສ່ວນໃຫຍ່ກໍໃຫ້ເສື້ອ
ดีกว่า นี่แกะไปแค่ไม่กี่กล่องไม่มีทางเดินแล้ว ก็จริงๆแล้วผมอยากแกะทุกกล่องให้ทุกคนดูนะครับ แต่ อย่างที่บอกฮะเวลามันจำกัดอาจจะเหนื่อย ไม่ใช่ผมนะ คนตัดต่อ นั่งเจือนๆอยู่ข้างหลัง อะไรเอ่ย
อะไร
ไอ L ซะด้วยเอ้ย
อุ๊ย
แกะเลย
เสื้อ
เสื้อกันหนาวอะ
เออ ประมาณเสื้อ
สามารถให้ของได้
เสื้อโค้ทຫັ້นนะ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยงามเว้ย งามเนอะ
กันหนาวได้ดีด้วย
อุ้ยงามอีหลีตัวนี้
เออเออเออสวยสวย
ป้าเข้ากับน้องเลย
แม่นแม่นแม่น
ของผู้ใดอะฮือ
ร้อนเมื่อไหร่ก็ถอดอ่านการ์ดซะหน่อยดีกว่า
มีแฮงแน่นอนแบบเออมาเห็นนั่นคนที่เฮาปลื้มเฮามักส่งให้แล้วมานุ่งให้เบิ่งเสียนะ
สุดท้ายแล้วนะครับ เราอยากจะบอกว่าสิ้นปีนี้จะได้ใส่ชุดพยาบาลที่เป็นหน้าที่หนักเหลือเกินเราฝากทีมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
อ๋อ
ดีใจด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เลยแล้วกัน
อืม
ดูตามข่าวแล้ว
อุ้ยดีใจแทนกับเจ้าเนาะ
ต่อไป
แต่ส่วนมากเห็นมีแต่แผล แต่สวยแต่รูปจูบมันจะไม่หอมนะ
<laughs>
เว้ยอ๋อเมื่อกี้เน้นเรื่องแผล
อ๋อ
อ๋อ
ปฐมพยาบาล
เซตปฐมพยาบาล
เคยเป็นแผลจากอะไรที่รุนแรง เว้ยนั่นเรื่องนี้จะให้เมาส์ก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าอวดเก่งดีกว่าต้องเกริ่นก่อนว่าคือช่วงชีวิตในวัยก่อนๆอะแบบในวัยเด็กเลยอะไรเงี้ยจะพยายามให้ไม่ให้ตัวเองอะลำบากครอบครัวมากที่สุดเพราะรู้สึกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีค่าและที่บ้านอะห้ามขับมอไซค์มาโดยตลอดเราก็มีความงงว่าเฮ้ยทำไมขับไม่ได้วะก็เลยแบบว่าให้เพื่อนสอนให้ขับไปได้เรื่อยๆเฮ้ยแล้วนึกภาพอะถนนเป็นถนนลูกรังกำลังห้าวๆเลยพอแบบเริ่มแข็งแล้วอะแล้วหมามาตัดแล้วเราบิดอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราขับยังไม่แข็งอะเราก็ไปกำเบรกไปด้วยแล้วหมามาตัดหน้าบวกกับหักหลบก็คือกิ้งจ้าถนนลูกรังหินปักเนี่ยแผล
อู้
โอ้อันนี้แม่นวะนี่
เออ ภาพตอนมือนั้น
ที่เป็นตำนานในวันนั้นคือความจำ
จักปีละเจ้าฮู้บ่
จริงๆ
โดนแล้ว
ทุกๆ1 นาทีถามคำถามเดียวกับเพื่อนว่าหน้ากูเป็นอะไรบ้างวะไปหมดเลยเลือดต่างๆครึ่งนี้มาหมดตอนนั้นน่ะคิดแล้วแบบ
ไหว้เบิด
ไม่รอดแล้วแล้วทุกวันนี้ก็ยังผมยังจำไม่ได้นะยังจำไม่ได้ว่าเกิดภาพอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่ล้มไปอะไรเงี้ยฟังที่เขาเล่ามา
อาจจะตื่นเต้นแล้วมันสลบไปเลยนะเนาะ
ຂ້ອຍກໍເຄີຍຂ້ອຍບາງອັນຂ້ອຍກໍບໍ່ຈື່ຕອນຂ້ອຍລົດຕຳ
เออ
เดวิดน่าจะเป็นคำอวยพรหัวหน้าหง
ว้าวสวัสดีค่ะ
เรียกอะไรการ์ดอ่ะ
ค่อยเก็บก่อนเอาออกมาเยอะ
เออเฮ็ดขึ้นหนังในซีรีส์เลย
แบบนี้คือแบบปกติเวลาผมแกะของขวัญนะคือถ้าเกิดผมเห็นผมจะเก็บคำอวยพรคำอวยพร
อืม
เมื่อก่อนเวลาเศร้าๆอ่ะเอามาเปิดอ่าน
แม่นแม่นแม่นตัวนี้แม่นเลย
เป็นกำลังใจให้อะไรพวกนี้แล้วก็แบบมันจะมีอันนึงที่ทัชใจมากที่เขาจะบอกว่าเออเขามาเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วพอได้มาเจอเราปุ๊บอะเขาเปลี่ยนความคิดฟังเราพูดเขาเปลี่ยนความคิดทำให้เขาแบบมีชีวิตอยากอยู่ต่ออะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ
แต่ฉันยอมหน้าลูกฉันเหลือเกิน หน้าสดมาก
ระหว่างนี้เราก็เป็นประโยชน์
และก็หน้าสดก็ยังหล่อมาก
เออ
เวลาหนูเจอดราม่าหนูมีวิธีแบบคลายเครียดตัวเองยังไง
ที่แก้เครียดเหรอถ้าเป็นเมื่อก่อนหน่อยก็จะไปที่ว่างๆไปโล่งๆไปเที่ยว
อืม
ไปแบบสบายใจ แล้วค่อยกลับมาลุยงานใหม่
อืม
ประมาณนั้น
แต่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้ก็โตขึ้นเราก็เริ่มรับมืออะไรได้
คนรัก หยิ่นเยอะแยะเลย
แม่นคือสิบ่มีเวลาเศร้าแล้วติวะ
แมน
ที่แฟนคลับเขาอะอยากเซอร์ไพรส์
จริงเหรอ
จริง
อันนี้ไม่มีเลยไม่ได้อยู่ในสคริปต์เหรอ
ไม่มีในสคริปต์วันนี้
ไม่มี
เฮ้ยรูปนี่น่ะเนาะ
ไม่สคริปต์เลยนี้เปิดกล่องรัวๆเลย
อ๋อ
ไม่มีสคริปต์
หล่อจังเลย
อ่ะไปดูนี่เลย
อันนี้คืออะไรแฟนๆทำให้เหรอ
อุ๊ย
ไม่แล้วคุณไปให้แฟนๆทำให้ได้ไง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ฮะ โอเค
เฮ้ยแฟนๆทำให้จริงเปล่า
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์อย่างเนาะ
ร้องไห้แล้วต้องแบบ
นั่นนะ
ต้องมี
ผมไม่ร้องหรอก
Happy Birthday นะคุณอานันท์
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นคลิปวิดีโอ
แมนแฟนๆเฮ็ดให้
Say hi ค่ะ Happy Birthday นะหยิ่น Happy Birthday ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะยินดี
อุ้ย
Happy Birthday นะลูก Happy Birthday นะคะพี่หยิ่น Happy Birthday นะคะ
นั่นนะ
บ่มีเวลาให้เศร้าแล้วแหละ
เออ
บ่มีเวลาให้เครียดอีก
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่หยิ่น Happy Birthday
มึงน่ายินแหม
เออ
ซึ้งแท้ซึ้งว่าเนาะ
ดีใจ
ก็ Happy Birthday นะคะมีความสุขมาก
ก็วันเกิดพี่หยิ่นก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆมีความสุขกับทุกเรื่อง
วัย 23 ของพี่หยิ่นมีแต่คนรักหยิ่นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับพี่นะคะ ขอให้มีคนที่รักเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ขอให้พี่หยิ่นไปที่ไหนก็มีคนรักนะคะ
<laughs>
สวยด้วยยังขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันปังมันปังมากๆ ทั้งปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปี
เหลือล้นน่ะ
นั่นแหละ
อืมเขาว่านี่เศษเสี้ยวของคลิปซ้ำนี่นะ
นั่นแหละก็ว่าต้องหลายคนเลยเนาะส่งมาอวยพร
อืมหลายกว่านี้
อยู่กับเราแบบนี้ไปนานๆเหมือนกันนะคะ
อยู่ข้างๆเสมอเป็นกำลังใจให้เสมอ
คันรวมพลอีดีแม่ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างชาติแม่หันเต็ม
อืม แม่นบ่ไหวอีหลี
ยิ้มเยอะๆหัวเราะให้มากๆ
รอยยิ้มพี่หยิ่นนะคะมันสดใสที่สุดแล้วนะคะสดใสสำหรับโลกใบนี้ที่สุด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมซึ้งแล้วซึ้งแล้ว
<laughs> สิให้
มันซึ้งอ่ะ
เออ
ร้องไปร้องอย่านะคุณอย่าไปขี้โกง
น้ำตาแห่งความฮัก
สบายมากหายละ ต่อ
กินข้าวให้อร่อยกับพี่นะคะชอบกินอร่อยแบบนี้กับพี่นะคะของเราก็ยังอร่อยนะเป็นพี่ที่น่ารักอบอุ่นแล้วก็แสนดีกับพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ รักเธอที่สุด รู้ไหมอานันท์แค่เห็นเธอมีความสุขในทุกๆวั
อืม
น เท่านี้ก็พอ
Happy Birthday นะ
โอ้ย เขาจะเป่าอันนี้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to อานันต์ยิน
ປາຕິໂທ
ขอบคุณพี่หยิ่นที่คอยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอนะคะ
เวลาเราเหนื่อยเวลาเราท้อหรือว่าเราหมดกำลังใจแล้วก็ยังได้มีหยิ่นอยู่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆจริงๆเวลาที่พี่ท้อหรือนะคะพี่ก็จะนึกถึงพี่ตลอดว่าทำให้พี่มีแรง
อื เวลาคนมีปัญหาคนท้อเขาจะนึกเห็นหยิ่นเขาจะก็มีกำลังใจสู้สินะ
แม่น
ก็ดีเด้เนาะ
แม่นแล้วคือเป็นแฮงบันดาลใจแล้ว ຊີ້ນະ
เป็นแฮงบันดาลใจให้เขาเจ้าสู้ต่อไป
แม่น
นะคะมิเกียวคนนี้รักพี่หยิ่นนะคะ
ເພາະວ່າหยิ่นກໍເປັນຄົນໜຶ່ງໃດທີ່ແບບສູ້ຊີວິດນະ
มิเกียวนะคะ
ไว้เราเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ໂອ້ຍ ຢາກໄປຫາເດ້ ໂອ້ຍ ພີ່ວໍ
ทำอะไร อุ้ยแต้มเสื้อ
เตรียมเอาว่าตอนไหน
ปีนี้นะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อุ้ยแต้มเอา
อุ้ย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
จริงๆก็ดีแล้วแหละเพราะว่ามีผมในชีวิต
โอ้ย โอ้ย แม่นแล้วแหละ
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
คุณนะ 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 เฮ้ย เอ้ย น้ำตาลยังเรียกพ่อเลยอะ ได้ยินพี่วออวยพรบ่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอยู่แล้วเนี่ย อ๋อ คุณก็มีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่แล้ว เพราะว่าคุณมีผม
อันนะ
คุณนะ โอ้ย คุณไหน
ดีดีมากเลยอะ แล้วไปรวบรวมเขามาทำได้ไงอะ ไปรวบรวมเขามาทำได้ไงกัน
อันนี้ยังเศษเสี้ยวหนึ่งนะหยิ่น
อ๋อ เฮ้ย น่ารักน่ารัก ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ซึ้ง หัวซึ้งเลย ไม่ มันคือมันรู้สึกดี มันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราอะมาอยู่จุดที่แบบมันไม่ได้มีแค่คนสองคนแล้วนะ ที่แบบไอ้นี่เราอะ คือแบบหลากหลายแล้วเยอะมากๆ รู้สึกว่า แล้วเขาดูรักเราจริงๆ แล้วก็แบบ โห มีคนมาทำอย่างนี้ให้คุณ คุณดีใจไหมล่ะ
โอ้
โอ้ย บ่ให้ว่าแหละ
แต่สองสามคนยังโคตรดีใจแล้วเนาะ ส่วนอันนี้อยู่ต่างประเทศอีก โอ้ย
อันนี้มีแต่สะเพาะแต่คนไทยสิใด
มันไม่เท่ ครับผมก็หมูยอทุกท่านนะครับ จริงๆนะ อันนี้พูดแบบจริงๆเลยแบบว่า ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตในวัย 23 ผมเริ่มต้นด้วยความสุข ขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพร นะครับ แล้วก็ของขวัญทุกชิ้น แล้วก็คือจริงๆอะผมไม่ได้อะไรกับของขวัญเลยนะผมไม่ได้หวังเลยว่าผมจะได้เงินจะไม่ได้หวังจะได้ของไม่อะไรคือแบบสำหรับคนที่บางทีเข้าใจนะว่าไม่ได้แบบมีกำลังในการซื้อของขวัญมาให้ ซึ่งผมก็ขอบคุณทุกคนเท่ากันเลย จริงๆนะครับขอบคุณจากใจมากๆ
ຮູ້ສຶກ หยิ่นกำลังบອກເຂົາ อยู่ใด
ครับทุกอย่างที่ทำให้
ແມ່ນ
มีผมในวันนี้
ເຖິງແม้ເຮົາບໍ່ມີເງິນຊື້ສິ່งของนะ ເຮົາມີຄຳອວຍພອນໃຫ້ຫັ້ນນະ ກໍດີແລ້ວ
ฝากกดติดตามนะครับ นี่เลยให้เป็นหน้าที่ของตากล้องเห็นแบบยูทูบเบอร์ชอบทำกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Anan Wong นะครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ จะลากันไปด้วย เราก็ต้องมีความเป็นล็อกเกอร์
ປາດຕິເຖາະ ມີຄວາມຂີ້ເລ່ນເນາະ ຂີ້ເລ່ນເກັ່ງຄູ່ນີ້ນະ ເອີ
ເຕັມແລ້ວນະ ລົ້ນແລ້ວນ ະ
แล้วจบด้วยกีตาร์
ຕ້ອງໄດ້ສັ່ງ
<laughs>
ຂ້ອຍຂໍບອກເລີຍ ຂໍແນະນຳເລີຍເດີ້ คุณพ่อหยิ่นจ๋า ปีหน้านะคุณจะยิ่งได้ของขวัญเยอะกว่านี้ต้องได้สั่งไปสั่ง
ยังไม่ปิดปะ ยังไม่ปิดปะ แถม
เออ
เฉพาะเฮือนไว้ของขวัญนะ
เพราะว่าเดินออกมาแล้วเจอไง
เออ
เออ
เฮ้ยมันโค้งโค้งนะ
อันนี้ไม่อย่างของขวัญอีกวะนี่ป้า
กล่องในความแบบ
ธนู
ป้า
ธนูอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจ
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
โว้ย
ไม่
อุ๊ย
ผมไม่ได้ไว้ให้ยิง มันคือไม้กอล์ฟ
มันคือไม่กบยังมาเล่นอยู่ ยังดิ้นได้อีก
เมื่อกี้เขาเบิ่งเขาก็เกือบน้ำตาไหลกับไปกับหยิ่นในตอนสุดท้ายที่อันหยิ่นเว้าหั้นนะ
อืม แมนมันทัชเลยนะ
เออเว้าขอบใจนะ คือเฮากะถึงเฮาก็ฮับหั้นนะรู้สึกว่าฮับเพราะว่าเฮากะเป็นส่วนหนึ่งในหั้นคือกันเนาะ
อืม
เออ ที่เฮาได้มอบให้อะนะหยังหั้นแหละ แล้วเฮาอั่นเชื่อเลยว่า แค่เนี้ยมันแค่น้ำจิ้มซื่อๆใดที่ว่าหยิ่นเอามาให้เบิ่งนะแท้ๆมันมีหลายกว่านี้อีกนะเห็นได้เลยว่า มันแม่นมันจริงทุกคำเว้าเลยที่บัรดาแฟนคลับมันได้อวยพรให้กับหยิ่นว่าเป็นแรงบันดาลใจบ่ขอให้หยิ่นมีความสุขขอให้หยิ่นอ้อมล้อมไปด้วยคนฮักหยิ่นซี้นะบ่ว่าทั้งหยิ่นและกะวอเนาะ
แมน อืม แมน
เออเบิดคลิปนะเฮาเห็นแต่ความสุขออกมาจากฮอยยิ้ม
แมน
ฮอยยิ้มของหยิ่นทั้งนั้นเลย
เขาสังเกตนะหยิ่นแบบพยายามกันอยู่แบบว่าบ่ให้ตัวเองให้หั้นนะ
อืม
ในการที่เราเบิ่งเรา
อืม
รู้สึกสัมผัสได้ว่าหยิ่นหั้นพยายามแบบว่าเออคือคนเรามันประทับใจเวลาเราได้ของขวัญได้คำอวยพรจากหลายๆคนจั่งซี้นะเออมันต้องมีความประทับใจแล้วบางคนเราอยากให้ออกมา
อืม เฮาก็เชื่อว่าคนมาเบิ่งคลิปนี้นะที่ได้ฟังคำขอบใจของหยิ่นที่มอบให้กับแฟนคลับทุกคนนะก็สิซึ้งคือกันกับที่เฮาซึ้งเนาะสิ่งที่หยิ่นเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ
อืม
คือเฮ็ดให้พวกเฮาฮัก
เห็นว่าหยิ่นเป็น ເປັນອີກຄົນໜຶ່ງເນາະທີ່ໃຫ້ແຮງບັນດານໃຈຂອງຄົນທີ່ເປັນແຮງບັນດານໃຈຂອງຫຼາຍໆຄົນນະ ໃນການທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຕໍ່ສູ້ກັບບັນຫາໃນຊີวิตຂອງເຂົາເຈົ້າ.
ແມ່ນແຫຼະ ຄ້າຍໆວ່າຄັນບໍ່ມີທັງສອງຝ່າຍຫັ້ນນະ ມັນກໍຊິຄືບໍ່ມີหยิ่นวอร์ในมื้อนี้ แล้วก็คือຊິບໍ່ມີแฟนคลับ
ແມ່ນ
หยิ่นวอร์ในมื้อนี้คือกันหมูยอในมื้อนี้อะนะ โอ้ปิดท้ายด้วยพี่วอ
เออ
มาแล้วมันต้องมีแอบมานะ
มีแน่นอนบ่มีบ่ได้
โอเค ของใครก็ของมันแหละเนาะ เขาก็แบบอ่ะฮะห่วงของเขาแหละ
แต่เบื้องหลังน่าจะหลายกว่าท่านดอก
เออดะเนี่ยเขาอยากเปิดเขาก็เปิด
<laughs> ปลาข้างบ้านอีกแล้ว
กะแท้ละเนาะมันขาดกันบ่ได้แล้วเนาะมันก็ต้องเคียงคู่กันไปเนาะของชิ้นเดียวในโลกแดเสื้อพี่วอน่ะเนาะทุกคนเนาะ
แต้มเอาแม่นบ่
แต้มเอาจากมือของพี่วอเลยนั่น
งาม
คอยว่าเสื้อตัวนั้นบางทีหยิ่นอาจจะบ่ได้นุ่งซะอาจจะไปห้อยไว้แล้วเก็บเมียนนั่นเป็นสมบัติพระราชทาน
เออ
โอ๊ยแซวอีกละแซวกับเจ้าอีกละโอ๊ยเดอะเพิ่นมิกกี้ซัมว่ามิกกี้นะซัมว่าพี่วอบอกฮักหยิ่นอะไรแด
เออ
ขอให้ชีวิตคุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณก็มีสิ่งดีเข้ามาอยู่แล้วนี่เพราะคุณมีผม
เขาจะกวนมันเป็นชีวิตจริงแล้วนะ มันกลายเป็นจริงแล้ว
เอาเมื่อกี้กับเจ้าว่ากับว่ามาจากหัวใจจริง สิ่งหนึ่งเนาะที่ว่าตุ้มกับตองอยากฝากเนาะทุกคนมีแฟนคลับอยู่
อยู่ลาว
ลาวนำเนาะทุกคนที่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของตุ้มแล้วเนาะอยากเข้าไปกดติดตามไปแบบว่ามีส่วนร่วมเนาะ ในดอมเนาะมันมีแล้วแล้วเด้อทุกคน ไปกดติดตามได้เนาะอันอยู่ทั้งอัน Facebook IG Twitter เนาะวอลาวแฟน มี project อีหยังอีหยังสำคัญจังซี่นะเฮากะจะได้แบบว่ามาเมาท์มอยกันมาเฮ็ดกิจกรรมนำกันเนาะเข้ามาหลงฮักในหยิ่นวอร์แล้วหนนาบ่พลาดเลยเด้อแฟนคลับชาวลาวเฮาเข้ามาอยู่นำกันได้เนาะเป็นครอบครัวหนึ่งเดียวกันเนาะเพื่อส่งกำลังแฮงกำลังใจตัวนี้หั้นนะไปให้หยิ่นวอร์ให้ฮับฮู้ว่าแฟนคลับชาวลาวกะโอ้บ่น้อยหน้าเลยได้JUDJEEGANG เนาะกะอยากบอกหยิ่นคือกันว่าขอบใจเนาะหยิ่นที่ว่าเลือกทางเดินที่เข้ามาสู่วงการบันเทิง เลือกที่จะเข้าใน Rookie Thailand หรือว่าเข้ามาในสายงานของการเป็นนักแสดงเสียนะเป็นศิลปิน เพราะว่าคันหยิ่นบ่ได้เลือกตั้งแต่มื้อนั้นเฮาก็สิบ่ได้ฮู้จักหยิ่นในมื้อนี้
แม่นก็ย้อน
แม่นย้อนซีรีส์เลยทั้งหยิ่นและกับวอเลยเฮาก็ขอบใจขอบใจที่มอบความสุขให้กับพวกเฮา
แม่น
แม่นแล้วก็ขอบใจที่เป็นตัวของตนเอง
แม่น
เอ็นดูอะนะเอ็นดูและยิ่งอยู่กับแบบพี่วอจังซี่นะเฮาแฮงแบบว่า โอ้ยนอจะเมียนเหมาะสมกันแท้เด้ทุกมื้อนี่ยังไปซอกวัดมืดอันยังซอกวัดอยู่ได้ดิ <laughs> วัดเอียที่ว่าขอพรกันจะว่ากันได้
เอาแท้ๆเขาเจ้าได้กันแท้ๆ
โอ้ยเขาจะเขาบอกว่าคู่จริงอยู่นะ ขอบใจที่ว่าอันหยิ่นและกับวอเนาะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะสุดท้ายนี้เนาะJUDJEEGANG กะผู้ดีคือเพลงนี้ออกเนาะหยิ่นกะอยากมอบให้กับ หยิ่นวอร์เลย <laughs> ช่วงที่ดีที่สุด เพราะว่าเวลาเฮาได้รู้จักหยิ่นวอร์ มันก็เป็นช่วงที่ดีที่สุดของเฮาคือกัน
ແມ່ນ.
อุ้ย ตื่นเต้นอ่ะทุกคน บ่ฮ้องนำข่อยวะ <coughs> เดินจับมือกัน ทุกข์สุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะ ภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น
ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເຫรอ
ๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะหยิ่นวอร์
ປ້າ
ມອບເພງນີ້ໃຫ້ເລີຍ ຊ່ວງຫຍັງວະ <laughs> ລືມເລີຍ ເຂີນ ເຂີນອະທຸກຄົນ ຊ່ວງທີ່ດີທີ່ສຸດເນາະ. ແມ່ນລະ ເຮົາກໍຂອບໃຈ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂອบໃຈหยิ่นวอร์ที่เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับพวกเฮาคือกัน
ພວກເຮົາ JudJeeGang ເນາະ ກໍຂໍຝາກຜົນງານນຳທຸກໆຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຊ່ອງ YouTube, Facebook, Twitter, IG, TikTok ເນາະ ຝາກໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິดตามผลงานของพวกเฮาແດ່ເດີ້ ຫຼືວ່າຢາກຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັงใจเฮา ຫຼືວ່າຢາກຄອມເມັນຫຍັງກໍສາມາດຄອມເມັນມາໄດ້ເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ຕອງແລະຕຸ້ມຈະຂໍລາກັນໄປກ່ອນເດີ້ ໄວ້เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
ບາຍບາຍ ຢ່າລືມໄປເດີ້ທຸກຄົນ ໄປກົດ follow ໄດ້ ແລ້ວກໍໄປກົດຕິດຕາມໄດ້ເນາະ IG Twitter ເດີ້ Yinwar Lao Fan.